สามวิธีนะครับผมที่จะเปลี่ยนรถเก่าของท่านนะครับ ให้เป็นรถใหม่ได้นะครับสามวิธีนี้ครับต้องมีครับผมก็คือ หนึ่ง การแปลงหน้าครับ modify นะครับไม่ว่าจะเป็นการแปลงหน้าแบบเปลี่ยนแก้มนะครับหรือเฉพาะเปลี่ยนกันชนนะครับ ก็สามารถทำให้รถของท่านดูใหม่ไม่เหมือนใครแล้วนะครับผมส่วนอันที่สองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการอัปเกรดเบาะภายในนะครับ หรือการหุ้มเบาะหนังใหม่นะครับทำพื้นนะครับตกแต่งภายในหรือเปลี่ยนเบาะเป็นตัวรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ดูหรูหราขึ้นนั่งสบายมากกว่าเดิมนะครับผมส่วนอันที่สามนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนหน้ากระจังนะครับ หรือใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับ เสริมคิ้ว เสริมลิ้นนะครับ หรือสเกิร์ตเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ทำให้รถของท่านนะครับ ดูสวยงามไม่เหมือนใครแล้วนะครับผมสามวิธีนี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยนะครับ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการ modify ไม่ว่าจะแปลงหน้าใส่ชุดแต่งนะครับ หรือจะอัปเกรดภายในให้ดูเหมือนใหม่นะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ รู้สึกสนใจนะครับ แล้วติดต่อมาหาเรานะครับ บอกโค้ดได้เลยครับ Love GODTOWA เรามีของรางวัลพรีเมียมมอบให้ฟรีๆไปเลยครับ